สวัสดีค่ะ เมษามาแล้วนะคะวันนี้นะคะก็เป็นลุคเจ้าสาวแบบหวานๆใสๆนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ หายไปหลายอาทิตย์เลย มีว่างจริงๆเลยนะคะ อันดับแรกนะคะก็ฉีดสเปรย์นะคะ ในการสเปรย์น้ำแร่เนาะ กันคิ้วนิดนึงนะคะ พอประมาณเนาะ เพราะว่าคิ้วเขาบางอยู่แล้วนะคะ ก็ลงมอยเจอไรเซอร์ตัวนี้ดีมาก ต้องบอกว่าดีมาก ทุกคนแบบเป็นเสียงเดียวกันว่านางดีมากๆเลยค่ะ เป็นคลินิกตัวใหม่นะคะ คลินิก ต้องอ่านว่าคลินิกนะคะ มอยเจอไรเซอร์ Surge 100 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ตามด้วย แม็ก นะคะ แม็ก สตรอเบอรี่ครีมนะคะ สี pink light เนาะ ให้หน้าดูมีแวววาวนิดนึงนะคะ ลงประมาณส่วนของ T-zone เนาะ หน่อยๆนะคะ ให้หน้าดูมีความกระจ่างใสนิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะ ต้องลงคอนซีลเลอร์นิดนึงนะคะ วันนี้ใช้ของ แม็ก นะคะ เป็น Corrector นะคะ ตัวนี้ดีมาก ปกปิด ถือว่าดีเลยแหละนะคะ ใช้ Corrector ปิดรอยคล้ำรอยสิวนะคะ สำหรับน้องเขานะคะ ใช้ วันนี้ใช้สีมีเดียมนะคะ ตลับมีเดียมเนาะ ลงให้หน้าเนียนนิดนึงนะคะ อันดับต่อไปนะคะ วันนี้ใช้รองพื้นนะคะ ของ Dior นะคะ เป็น Dior Forever ตัวแมตต์นะคะ ไม่ใช่ตัวโกลนะคะ จริงๆอยากใช้โกลนะคะ แต่ว่าด้วยความที่วันนี้อยากได้แบบลุคแบบเรียบๆนะคะ ไม่โกลมากนะคะ ก็เลยใช้ตัวแมตต์นะคะ ชอบมาก เป็นรองพื้นที่เราคิดว่าเราชอบมากณตอนนี้นะคะ ลงไปให้ทั่วนะคะ อุ๊ย จะบอกว่ามีรองพื้นอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่เราชอบมาก เดี๋ยวขอเป็นคลิปต่อๆไปเนาะนะคะ เพิ่งได้มาลดมากๆ ต้องบอกว่ารองพื้นที่เราเพิ่งได้มาลดมากๆ ขออุบไปก่อน เดี๋ยวรอคลิปต่อๆไปนะคะ มาทำคลิปให้ดูนะคะ อย่าลืมลงคอนะคะ ให้เรียบร้อย วันนี้คอนซีลเลอร์นะคะ เราใช้ของ Tarte นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่มีความชุ่มฉ่ำนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นคนผิวแห้งเนาะ นิดนึงนะ ค่อนข้างผิวธรรมดาเป็นถึงผิวแห้งนะคะ เพิ่มความชุ่มฉ่ำ ต่อไปนะคะ เป็น Shading นะคะของ Fenty นะคะของคุณแม่เรียนนานั่นเองนะคะวันนี้ใช้สีมอคค่านะคะ ลงไปก่อนนะคะ พวก shading นะคะถ้าเกิดว่าใครไม่แน่ใจก็ลงทีละน้อยไปก่อนเนาะ ถ้าลงเยอะเนี่ยมันแก้ยากไง ถ้าลงทีละน้อยอุ๊ยอันนี้ชอบมากต้องบอกว่าชอบมากของอนาตาเซียนะคะ เป็นคล้ายๆเฉพาะสีนี้นะคะเฉพาะสีนี้เป็นอะไรที่ชอบมากเพราะว่ามันคือ contour ผสมกับ แก้มอะสีของแก้มอะ มันจะได้คือลงทีเดียวได้2อย่างคือเป็น contour กับ blush on cream นะคะเป็นบอกชมพูน้ำตาลอะ มันปาดทีเดียวได้ทั้งหมดได้ทุกอย่างเลย นะคะเห็นไหมพอปัดปุ๊บมันก็จะเป็นแบบเหมือน contour ผสมปัดแก้มอ่ะ สวยมากอันนี้เราชอบมากนะคะเป็นสีพีชคาราเมลพีชคาราเมลนะคะสีพีชคาราเมล หลังจากนั้นก็เกลี่ยให้ทั่วนะคะเกลี่ยให้ดูละมุนละมุนนะคะแป้งวันนี้เราใช้ของ Chanel นะคะ Chanel ตัวนี้เนี่ยคุณสมบัติของเขานะคะ ปกปิดค่อนข้างดีนะคะ จะบอกว่าวันนี้นะคะดิฉันลืมเปลี่ยนเลนส์นะคะขออภัยนะคะว่า วันนี้กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสนะคะขออภัยจริงๆนะคะดิฉันลืมเปลี่ยนเลนส์จริงๆต่อไปนะคะใช้ชาร์ตนะคะ Princess Contour ตัวนี้นะคะเอาส่วนที่เป็นสว่างนะคะลงทีโซนหน่อยนึงนะคะคิ้วนะคะวันนี้คิ้วใช้ของ 4D Art นะคะตัวนี้เป็น All Out นะลงคิ้วฝุ่นเป็นคิ้วฝุ่นนะคะ ของเขาดีนะคะตรงที่ค่อนข้างติดทนนะคะแล้วก็ แบบมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่เป็นผงไม่เป็นผงนะคะชอบตรงนี้นะคะสีชัดไม่เป็นผงนะคะแล้วก็ตามด้วยแว็กคิ้วนะคะ วันนี้แว็กคิ้วนะคะใช้ของ 4D Art กันนะคะ ก่อนใช้แว็กนะคะก็ฉีดสเปรย์น้ำแร่นิดนึงนะคะอย่าเปียกมากนะคะพอเปียกนิดๆอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แล้วก็ขยี้แว็กแล้วก็เอามาลงคิ้วนะคะจัดทรงก่อนนะคะ วันนี้ภาพไม่ค่อยชัดนี่ต้องกราบขออภัยอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าภาพไม่ชัดเลยเพราะว่าลืมเปลี่ยนเลนส์นะคะ ต้องกราบขออภัยจริงๆก็เลยแบบว่านี่ก็ไม่ได้เช็คนะคะ เสร็จก็คือเสร็จนะจ๊ะ <laughs> ขออภัยนะต่อไปนะคะใช้ ไพรเมอร์ตานะคะ ของ Charlotte Tilbury ตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่สวยมากนะคะ ลงก่อน อายแชโดว์นะคะ แล้วก็วันนี้ อายแชโดว์ใช้ของ Charlotte Tilbury เหมือนกันนะคะ สวยนะคะ เป็นสีWalk สี Pillow Talk นะคะ ตัวนี้ ต้องบอกว่า shimmer ของเขาสวยมากๆ แบบ เล่นแสงสุดพลังนะคะ ต่อไปนะคะ ก็เป็น inliner นะคะ วันนี้ inliner ใช้ของBrow It นะคะ แล้วก็ดัดขนตา อุ้ย ดัดขนตาอันนี้ชอบมาก ของ Bobbi Brown นะคะ ดัดแล้วฟู ดัดแล้วงอนจริงๆนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้เน้นงอนนะคะ เพราะว่าเราต้องติดขนตานะคะ วันนี้นะคะ มาสคาร่าใช้ของ Lily by Red นะคะ เขาซื้อกันใน Eve and Boy หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เราจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าของเขาปัดดีมาก นะคะ ติดขนตานะคะ วันนี้นะคะ ติดขนตา 2 เบอร์นะคะ เบอร์ 04 นะคะ ติดก่อน 1 ชั้น แล้วก็เบอร์ 12 นะคะ ใช้ครึ่งหนึ่งนะคะ เป็นชั้นครึ่งนะคะ เห็นไหม ก็จะดูแบบธรรมชาติสวยดีนะคะ ขนตาของดิฉันเองนะคะ ติดต่อได้ ต่อไปนะคะ อุ้ย นัวมากค่ะ Hourglass ตัวใหม่นะคะ Ambient Light นะ อุ้ย สีแบบนัวมากๆ ตามด้วย แม็กนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นลิปสีใหม่นะ ไม่ใหม่นะคะ แต่ว่าเพิ่งได้มาใหม่ นะคะ สี Cat Walking นะคะ เป็นชมพูแบบนุดนูดชมพูตุ่นตุ่นหน่อยๆนะ สีจะได้ออกเป็นผู้ดีผู้ดี สีผู้ดีมาก ดิฉันชอบมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะ แป้งรันวันนี้นะคะ แล้วก็มาแท็บๆนะคะ ในส่วนของ เกินนะคะ ของความมัน แล้วก็สีที่เกินๆเนาะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ